NseeU_Life สวัสดี หากเพื่อนๆไม่อยากพลาดชมคลิปใหม่ๆจาก NseeU_Life ก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะคะ
NseeU_Life สวัสดี วันนี้ทาง NseeU_Life จะพาเพื่อนๆทุกคนไปทำการจัดอันดับ สิบ จุดชมวิวหวาดเสียวที่สุดในโลกนั่นเอง แต่ก่อนที่เราจะไปทำการจัดอันดับกันทาง NseeU_Life ก็ฝากกดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะคะ ถึงกับขาสั่น สิบ จุดชมวิวหวาดเสียวที่สุดในโลก จะมีสถานที่ไหนที่จะทำให้เราหัวใจเต้นรัว อะดรีนาลีนพุ่งกระฉูดได้มากกว่าการเจอผู้ชายหล่อๆ หรือผู้หญิงสวยๆ นั่นก็คงเป็นการทำอะไรที่หวาดเสียว อย่างเช่น การเดินอยู่บนกระจกใส เดินอยู่บนสะพานเชือกข้ามเทือกเขาใช่ไหมล่ะ วันนี้ทาง NseeU_Life ขอนำภาพ สิบ จุดชมวิวหวาดเสียวที่สุดในโลกมาให้เพื่อนๆได้ชมกัน ซึ่งแต่ละที่นั้นก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มีผู้คนนิยมไปกันด้วย คนที่กลัวความสูงมีขาสั่นแน่นอน จะมีสถานที่ไหนบ้างเราไปรับชมกันเลย
Okay.
อันดับที่หนึ่งสะพานกระจกเขาเทียนเหมินซาน สะพานกระจกเขาเทียนเหมินซานนี้ตั้งอยู่ที่วนอุทยานจางเจียเจี้ย ตั้งอยู่ทางตะวันตกเฉียงเหนือของมณฑลหูหนานประเทศจีนนั่นเอง มีระยะทางอันหวาดผวาอยู่ที่ หกสิบ เมตร ล้อมรอบผาสูงชัน ความกว้างของสะพานกระจกวัดจากขอบผาได้ สาม ฟุต มีความหนา สองจุดห้า นิ้ว ถือเป็นการท้าทายนักท่องเที่ยวที่อยากมาสัมผัสวิวทิวทัศน์อันงดงามบนเขาเทียนเหมินซาน สะพานกระจกแห่งนี้ระยะทางอาจไม่ไกล แต่ความใสนั้นอาจทำให้เราก้าวขาไม่ออกกันเลยทีเดียว อันดับที่สอง สะพานกระจกรูปเกือกม้า Cloudy Runs Bridge หรือสะพานกระจกรูปเกือกม้าที่ยาวที่สุดในโลก ทำลายสถิติสะพานกระจกที่แกรนด์แคนยอนของอเมริกาลงอย่างราบคาบกันเลยทีเดียว อีกหนึ่งแลนด์มาร์คของเมืองฉงชิ่งประเทศจีน และความสูงณจุดบริเวณสะพานตั้งอยู่ที่ความสูงถึง หนึ่งพันสิบหก เมตร จากระดับน้ำทะเล ส่วนสะพานแก้วมีความยาวที่ ยี่สิบหกจุดหกแปด เมตร และจากแม่น้ำวัดความสูงขึ้นมาถึงตัวสะพานกระจกอยู่ที่ เจ็ดร้อยสิบแปด เมตร อันดับที่สาม The Chamonix Skywalk ทางเดินกระจกใสตั้งอยู่บนยอดเขาเอลที่อากูดูมิดิ ประเทศฝรั่งเศส เป็นทางเดินกระจกที่ตั้งอยู่บนความสูงถึง สามพันแปดร้อยห้าสิบหก เมตร เหนือระดับน้ำทะเลกันเลยทีเดียว ดูจากรูปแล้วน่าหวาดเสียวจริงๆเลย อันดับที่สี่ แกรนด์แคนยอนสกายวอล์กทางเดินลอยฟ้าแกรนด์แคนยอน เป็นอีกหนึ่งจุดชมวิวที่สร้างความหวาดเสียวท่ามกลางความยิ่งใหญ่ของหุบเขาแกรนด์แคนยอนที่มีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักไปทั่วโลก เป็นทางเดินสร้างมาจากโครงสร้างเหล็กรูปเกือกม้าความยาวที่ ยี่สิบเอ็ด เมตร ที่ยื่นออกมาจากหน้าผาท้าทายความสูงเหนือหุบเหวกว่า หนึ่งพันห้าร้อย เมตร โดยพื้นของทางเดินลอยฟ้านั้นทำมาจากกระจกใสให้นักท่องเที่ยวสามารถมองเห็นวิวหุบเขาจากด้านล่างได้ ทางเดินแห่งนี้สามารถรับน้ำหนักนักท่องเที่ยวได้จำนวนมาก ผู้สร้างให้ข้อมูลว่าสามารถรับน้ำหนักทั้งหมดเทียบเท่าเครื่องบินโบอิ้งเจ็ดสี่เจ็ดทั้งลำ ว้าวเจ๋งจริงๆเลย อันดับที่ ห้า Dustin Skywalk ประเทศออสเตรีย นักท่องเที่ยวจะได้ทดสอบสภาพจิตใจกับการเดินบนสะพานสูงที่สุดในออสเตรีย อย่างดัสเตนด้วยความสูงกว่า หนึ่งร้อย เมตร และความยาว สามร้อยเก้าสิบหก เมตรกันเลยทีเดียว ระหว่างที่เดินอยู่บนบันได นักท่องเที่ยวจะเห็นวิวทิวทัศน์ของเทือกเขาซึ่งอยู่รอบๆตัวเราถึง สามร้อยหกสิบ องศา ให้บรรยากาศที่สวยงามจนน่าประทับใจ และถ้าใครกลัวความสูงแนะนำให้ไปเดินข้างหน้าอย่างเดียว อย่าเผลอก้มมองลงไปข้างล่างสะพานล่ะ มีฉี่ราดแน่นอนอันดับที่ หก The Red Sky Deck Chicago The Red Sky Deck นี้เป็นระเบียงที่ทำมาจากกระจกใส ตั้งอยู่บนตึก The Willis Tower บนชั้นที่ หนึ่งร้อยสาม ซึ่งมีความสูงถึง สี่ร้อยสิบสอง เมตร ส่วนวิวข้างบนนี้ก็สามารถมองเห็นเมืองชิคาโกและทะเลสาบมิชิแกนอีกด้วยนะ อันดับที่ เจ็ด ระเบียงแก้วอู่หลง เมืองฉงชิ่ง ประเทศจีน ระเบียงแก้วอู่หลงนี้เป็นระเบียงกระจกสูงถึง หนึ่งพันสองร้อย เมตร เหนือระดับน้ำทะเล กว้าง ยี่สิบหก เมตร ยื่นออกมาจากหน้าผา สิบเอ็ด เมตร และเป็นระเบียงกระจกที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียอีกด้วยนะ ตั้งอยู่ที่เมืองฉงชิ่ง ประเทศจีนนั่นเอง อันดับที่ แปด Dustin Stairway to Nothingness ประเทศออสเตรีย Dustin Stairway to Nothingness นี้เป็นสะพานที่สูงที่สุดในออสเตรีย มีความยาว หนึ่งร้อย เมตร ที่อยู่บนความสูงถึง สามร้อยเก้าสิบหก เมตร ถึงมันจะดูน่าหวาดเสียวแค่ไหน แต่ดูจากวิวทิวทัศน์ข้างหลังก็คุ้มค่าที่จะเสี่ยงไปใช่ไหมล่ะ อันดับที่ เก้า S-Walk ซี เอ็น Tower ประเทศแคนาดา ซี เอ็น Tower เป็นหอคอยสื่อสารและสังเกตการณ์สูง ห้าร้อยห้าสิบสาม เมตร กลางเมืองโตรอนโต ที่นี่มีจุดชมวิวสุดเสียวที่มีความสูงถึง สามร้อยหกสิบห้า เมตร ซึ่งเป็นที่ตั้งของร้านอาหาร และบนหลังคาของชั้นนี้มีจุดชมวิวนามว่า S-Walk สำหรับผู้อยากไปชมวิวรอบๆเมืองโตรอนโต จะต้องสวมสายรัดสำหรับนักปีนเขา แล้วเดินรอบๆโครงสร้างอาคาร ซี เอ็น Tower ในลักษณะมินเมเหมือนตัวจะลอยออกนอกอาคาร นับเป็นทางเดินสุดเสียวและท้าจิตใจอีกแห่งหนึ่ง ที่ได้รับการบันทึกไว้ว่าเป็นทางเดินชมวิวภายนอกอาคาร หรือสิ่งก่อสร้างที่สูงที่สุดในโลกมาแล้ว สุดยอดจริงๆเลยอันดับที่ สิบ สเตกาสไตล์รุกเกาประเทศนอร์เวย์ สเตกาสไตล์นี้เป็นจุดชมวิวที่ยื่นออกไปเหนือหน้าผา โดยมีกระจกใสกั้นคนพลัดตกอยู่ปลายทางเดิน ตั้งอยู่ในความสูง หกร้อยเก้า เมตร เหนือฟอร์ชอันสวยงามในเมืองออแรน จุดชมวิวสเตกาสไตล์นี้เป็นส่วนหนึ่งของโครงการปรับปรุงภูมิทัศน์การท่องเที่ยวในเมืองออแรนนั่นเอง ในแต่ละปีจะมีนักท่องเที่ยวเดินทางมาชมฟอร์ชหรือทานน้ำแข็งกันที่นี่เป็นจำนวนมาก โดยเฉพาะในช่วงเช้าของฤดูร้อนจะได้เห็นทะเลหมอกตัดกับแสงตะวันแรกของวันที่สวยงามสะท้อนไปทั่วฟอร์ชแห่งนี้ ช่างเป็นจุดชมวิวที่สวยงามจริงๆ
Spent the last two weeks just grinning. I spent the last two weeks just grinning. Trying to work you out is killing. Ever since my heart's been missing.